สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเล่าให้คุณฟังถึง วัดไม้เก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี วัดที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้จะเหลือแค่ซากเสา เพราะมันคือ วัดที่ไฟเผาไม่หมด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านชะอม หมู่บ้านเล็กๆ ริมแนวป่าเขาใหญ่มวกเหล็ก เมื่อเกือบร้อยปีก่อน ที่นั่นเคยมีวัดไม้สงบร่มเย็น ตั้งอยู่กลางป่า สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน แต่แล้ว คืนหนึ่งในวันพระใหญ่ วัดทั้งหลัง ลุกเป็นไฟโดยไม่มีคำอธิบาย ไม่มีฟ้าผ่า ไม่มีคนจุดไฟ และเผาเฉพาะเสากลางหลังคาเท่านั้น หลังจากคืนนั้น วัดก็ถูกทิ้งร้าง เหลือแต่เสาไม้ไม่เกรียมต้นหนึ่งที่ยังตั้งอยู่ และต้นไม้ในป่าก็เริ่มกลืนกินทุกอย่าง ความหลอนเริ่มต้นขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน ทุกๆคืนวันพระ มีคนเห็นเปลวไฟสีส้ม ลุกขึ้นจากยอดเสาที่ไหม้ไปแล้ว ไม่ใช่ไฟจริง ไม่มีควัน ไม่มีอุณหภูมิ แต่มีกลิ่นไม้ไหม้ และเสียงพระสวดเบาๆ ลอยมากับสายลม มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เคยลองเข้าไป เพื่อท้าพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องแต่งหรือเปล่า พวกเขานำไฟฉาย กล้องโกโปร และธูปไปจุดท้าทาย เขาวางกล้องไว้หน้าซากวัด แล้วนั่งรอ คืนวันพระ เงียบ แต่เวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนตรง พวกเขาเห็นแสงสีส้ม ลอยขึ้นช้าๆจากยอดเสา ไม่ใช่ไฟเผา ไม่ใช่แสงไฟฉายสะท้อน มันเป็นแสงที่มีชีวิต เหมือนกำลังมองกลับมาที่พวกเขา เพียงสิบวินาทีถัดมา กล้องโกโปร ดับ มือถือเปิดไม่ติด ไฟฉายกระพริบ แล้วก็ดับตามกันหมด เช้าวันถัดมาพวกเขารีบออกจากป่า แต่พบว่าหนึ่งในกล้องโกโปร กลับมามีภาพอยู่แค่สี่วินาทีสุดท้าย คือภาพของเสาไม้ดำที่มีเงาบางอย่างคล้ายคนยืนซ้อนอยู่ด้านหลัง วันนี้ วัดร้างแห่งนั้นไม่มีใครใช้ ไม่มีใครเข้า เสานั้นก็ยังตั้งอยู่ และเปลวไฟก็ยังลอยขึ้นในทุกๆวันพระ ถ้าคุณเดินป่าผ่านเสาวัดไม้ดำๆในยามค่ำคุณจะกล้าหันไปมองข้างบนไหมครับ หรือจะเดินผ่านไปโดยไม่พูดอะไรเลย